คลิปนี้นะครับก็ทำขึ้นมาเพื่อจะ นอกจากไว้อาลัยแล้วก็รำลึกถึงก็คือก็อยากจะขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ที่ได้ มอบวัยเด็กที่สนุกมากๆให้กับผมนะ คือถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วก็ตามเถอะ แต่มันก็ เป็นวัยเด็กที่รู้สึกว่าสนุกมากๆ ก็ อาจารย์เนี่ย ความจริงแล้วอะคืออาจารย์เขาเสียชีวิตตั้งแต่วันที่6นะ แต่เห็นอ่านข่าวมาแล้วเขาบอกว่า เหมือนแบบ ทำการพิสูจน์ศพมาจึงได้รู้ว่าเป็นอาจารย์คาซูกิ โดยข่าวเนี่ยก็ลงวันที่7 เมื่อข่าวนี้ออกมาเนี่ย คือตอนแรกที่ผมเห็นข่าวเนี่ย แรกๆนะ ก่อนที่แบบว่าข่าวมันจะ แบบว่า คือก่อนที่ข่าวมันจะ ในไทยมันจะรายงานน่ะ คือผมไปอ่านข่าวจาก ข่าวนอกมา เอาจริงนะ คือแบบตอนแรกอะผมช็อกแล้วแบบแทบไม่เชื่อเลยว่าอาจารย์จะเสียชีวิตอะคือตอนแรกที่รู้คือแบบเฮ้ย โกหกใช่ไหม ข่าวปลอมใช่ไหม แต่พอเริ่มมีหลายๆสื่อรายงานข่าวก็ตามนั้นเลยครับ ก็เป็นข่าวจริง ซึ่งตอนรู้มานี่คือแบบ คือน้ำตาแบบน้ำตาคลอร้องไห้เลยจริงอะ คือช็อกมากอะ เรียกได้ว่าถ้าการชุบชีวิตได้ใช้งานขึ้น จริงๆก็อยากให้มันใช้ได้ก็ตอนนี้แหละ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะที่แบบได้สร้าง มังงะเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้แบบผมได้เจอ เรื่องดีๆเกิดขึ้นในวัยเด็กนะครับ ซึ่ง ผมจะเล่า เลยแล้วกันว่าตอนเด็กอ่ะผมรู้จักกับยูกิมายังไงบ้างครับ เริ่มจากตอนประถมประมาณสัก ประถม3ประถม4เนี่ยผมจำได้คร่าวๆแล้ว ก็มีเพื่อนในห้องเนี่ยมันเอาแบบว่า การ์ดมาเล่นกัน แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนมันก็เล่นแบบเล่นเยอะมากในสมัยนั้นน่ะ ผมก็เลยเข้าไปดูว่ามันเล่นกันยังไง แต่ว่าสมัยนั้นน่ะคือมันไม่ได้เล่นเป็นกฎแบบ ส่งมอนไปโจมตีแล้วก็หมอเวทกับดักนะ คือ มันเน้นแบบว่าทับกันว่าถ้าธาตุเหมือนกันเวทกับดักเหมือนกันก็กิน ตอนเด็กยังเล่นอย่างนี้อยู่ ผมก็เกิดว่าเฮ้ยมันก็น่าสนุกดีแล้วตอนนั้นน่ะคือก็รู้ว่าเพื่อนมันไปซื้อการ์ดกันตรงหลังโรงเรียน ผมก็ซื้อตามเลยครับ แล้วจากนั้นน่ะก็เริ่มมารู้ว่าไอ้ไพ่เล่นอยู่อ่ะมันมีอนิเมะด้วย ผมก็เลยไปดูอนิเมะ ซึ่งพอดูเนี่ยก็รู้วิธีการเล่นมาจากในอนิเมะเลยว่ามันต้องแบบ ลงอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้นะ รวมถึงกระทั่งไซโคนทำลายเวทกระดักคือ negate ไปเลยอะ negate คือตอนนั้นอะไซโคนอะทุกคนก็คิดว่ามันสามารถ negate ได้ทุกอย่าง แต่ความจริงแล้วอะมันแค่ทำลายมันไม่ได้ negate นะ พอผ่านไปตอนป.6 ผมก็ เริ่มมีการเล่นเป็น เริ่มมีเล่นเป็นแบบว่ากดแบบวางมอน ลงใช้งานเวทกระดักอะไรอย่างนี้ด้วย ตอนนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนตอนจบป.6 เล่นกับที่บ้านเพื่อนมีอยู่2-3คนตอนนั้น deck ที่ผม เล่นแรกๆคือเป็น deck เป็นแบบ deck แบบ deck การ์ดเทพอ่ะ มีเทพ3เทพอยู่ใน deck นั้นเลยอ่ะแต่ความจริงแล้วไม่ได้ combo อะไรบ้างนะก็แค่แบบว่าวางมอนให้ครบ3ตัวรอเรียกเทพแค่นั้น พอเริ่มขึ้นมัธยมมาเนี่ยตอนนั้นน่ะด้วยความที่ผมอ่ะได้โน้ตบุ๊กมาแล้วผมไม่รู้ทำอะไรผมก็เลยดูแบบ แอนิเมะยูกิทั้ง Yugioh ภาคไอภาค original แล้วก็ภาค GX ดู คือตอนนั้นน่ะคือแบบดูมากกว่าเล่นเกมอีกนะจริงๆดูจนแบบว่าเออรู้กฎการเล่นรู้อะไรเพิ่มขึ้น ก็เริ่มแบบว่าจัด deck อะไรเพิ่มขึ้นเพราะว่าอยากลองเล่น deck อย่างอื่นบ้าง และ deck ที่จัดต่อไปก็เป็น deck ฮีโร่ ซึ่งตอนนั้นคือแบบโอ้โหโคตรเท่อะคือแบบดูจูได กับเอสใน Yugioh ภาค GX มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยธีมนี้โคตรเท่อะคือแบบอยากจัดธีมนี้บ้างอะไรบ้างเราก็เลยแบบไปหามาเล่นแล้วก็เล่นมา ตอนมัธยม แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เอาตรงคือยูกิอ่ะ เป็นแบบ คือตอนนั้นน่ะ ผมอ่ะโดนตีตาว่าเป็นคนแบบโอ้โหเล่นการ์ดปัญญาอ่อนบ้างอะไรปัญญาอ่อนบ้างจำได้เลยว่ามีครูคนหนึ่งอะเป็นที่ปรึกษาผมอ่ะ คือเขาเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ฟังประมาณว่า เขาอ่ะมีเพื่อนเล่นยูกิเว้ยแล้วแบบมึงเล่นทำเหี้ยอะไรวะอะไรประมาณนี้คือแบบคือเหมือนพยายามจะบอกว่าคนเล่นยูกิมันแบบดูไม่ดีดูปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้แคร์นะคือถึงแม้ว่าตอนนั้นน่ะคือแบบเพื่อนในห้องผมบางคนมันจะบอกว่าเล่นเล่นทำไมปัญญาอ่อนดูแบบดูไม่ดี หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่สนใจอ่ะคือแบบมันเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขแบบผมก็จะเล่นต่อไปอ่ะ คือตอนนั้นนะคือแบบโดน โดน บูลลี่ทั้งแบบ ทั้งเพื่อนในห้องเองบางคน แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยตอนม.2อ่ะโอ้โห แต่ผมก็ไม่แคร์ผมก็เล่นต่อไป จนกระทั่งมามปลาย มปลายเนี่ย จุดเนี้ย ตั้งแต่มต้นถึงมปลายเนี่ยผมเริ่มรู้วิธีการเล่นแบบ จริงจังละว่ามันต้องวางมอนอย่างนี้ combo อย่างนี้รู้ถึงวิธีการเล่นรูปแบบต่างๆทั้งการอัญเชิญพิธีกรรม fusion synchro Xyz และตอนนั้น Pendulum เพิ่งมา ก็ศึกษา Pendulum ไปว่ามันเล่นอะไรยังไงบ้าง ซึ่งกระแสตอนนั้นน่ะ กระแสตอนนั้นน่ะก็ยังมีคนเล่นอยู่นะแบบยังมีรุ่นน้องเล่นอยู่แล้วก็เพื่อนผมบางคนก็ยังเล่นอยู่ และตอนม.4 เนี่ยแหละครับ ผมก็ไปรู้จักกับเพื่อนผมคนหนึ่งซึ่งก็คือก๊อฟเคออสอะก๊อฟที่ผมเคยถ่ายคลิปกับมันด้วยอะ ซึ่ง ผมก็ได้เพื่อน เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทมาจากการเล่นยูกิ ก็ตอนนี้เลย จนตอนนี้ก็ยังคุยกันยังอะไรกันอยู่ เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ ได้มาจากการเล่นยูกิเลย แล้วก็ตอนนั้นน่ะผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้การ์ดที่เราเล่นกันน่ะไอ้การ์ดแปลไทยอ่ะ มันเป็นแบบว่ามัน ไม่ใช่การ์ดแท้ ด้วยความที่ผมอยากลองแบบว่าสัมผัสการ์ดแท้ดูผมก็ ไป หาตามซื้อมาจากในเน็ต เนี่ย คนเนี่ยผมก็รู้จักจากเขาแล้วก็เป็นพี่ที่แบบว่าคอย แนะนำเลยว่าแข่งมันมีอะไรอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นพี่ที่รู้จักมาจากการเล่นยูกิเหมือนกันแล้วผมก็เรียกว่าจับพลัดจับผลูไปรู้จักกับพี่อีกคนนึง ซึ่งถึงแม้ว่าพี่เขาอาจจะไม่ได้เล่นการ์ดจริงจังนะแต่ด้วยความที่เขาชอบผลงานซีรีส์ Yugioh ก็คือชอบเปกาซัสแหละ ผมก็ได้รู้จักกับพี่คนนี้มาก็คุยกัน ถูกปากถูกคอด้วยโดยเฉพาะเรื่องยูกินั่นแหละ อันนี้คือตอนม.4 นะ คือตอนม.ปลายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดที่แบบว่า มันแบบผมได้อะไรจากยูกิมาเยอะมาก โดยตอนที่ตอนประถมกับมัธยมมันคือแบบมันเป็นจุดที่แบบว่าค่อยๆแบบค่อยๆมาค่อยๆมาไง มันเป็นแบบจุดเริ่มต้นแต่ของม.ปลายเนี่ยคือแบบว่าจุดแบบจุดที่เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน ตอนม.4 เนี่ยผมก็ได้ข่าวว่าเฮ้ยมันมีการ์ดแท้อยู่ใช่ไหมผมก็เลยไปหาตามซื้อมาในเน็ตก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มรู้ว่ามันมีร้านขายการ์ดแท้ด้วยในชลบุรี ผมก็เลยไปซื้อมาซึ่งอันเนี้ยเป็นการ์ด ที่เรียกว่าเป็นการ ซื้อการ์ดแท้ครั้งแรกในชีวิตของผม ถามว่าครั้งแรกไหม ไม่เชิงว่าเป็นการซื้อครั้งแรกหรอกเรียกได้ว่าเป็นการสุ่มกาชาครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ในวงการยูกิเลย คือยูกิเนี่ยมันจะมีขายแบบ collector pack หรือว่าเป็นแพ็คมาเนี่ย คือไอแพ็คเนี่ยมันต่างจากไอการ์ดแปลไทยอย่างหนึ่งมาก็คือไอการ์ดแปลไทยเนี่ย มันจะจัดมาเป็น deck เรียบร้อยแล้วหาแบบหาการ์ดเพิ่มซื้ออะไรเพิ่มมาจัดเป็น deck ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเป็นการสุ่มแบบสุ่มจริงๆมันจะมีแบบว่าการ์ด นู้นการ์ดนี้กันนั้นอยู่ในแพ็คเดียวแล้วก็ทำการซื้อมาเปิดเป็นซองสุ่ม คือในแพ็คหนึ่งก็จะมีประมาณ10ซองแล้วก็ซองหนึ่งก็จะมีประมาณ5 ถึง 7มั้งอันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว ก็ซื้อมาสุ่ม สุ่ม ขำๆอ่ะด้วยความที่คนแบบใจมันรักนะก็ซื้อมาสุ่มเล่นๆขำๆ แต่เอาตรงมาพอซื้อมาสุ่มที่โรงเรียนน่ะก็ยังไม่โดน พวกที่บอกว่า โอ้เอาไปซื้อรองเท้าดีกว่ามั้งแล้วบอกว่าเออแบบซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหมซื้ออะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม ก็ยังไม่พ้นโดนเรื่องแบบเรื่องพวกนี้นะแต่ผมก็ไม่สนใจเพราะผมถือว่ามันเป็นความชอบของผมและตอนนั้นน่ะมันยังพอมีตังค์นั่นแหละก็เลยซื้อมาสุ่ม ก็ <coughs> จากตอนที่ซื้อมาสุ่ม ตอนเนี้ยผมก็แบบอยากลองเริ่มทำเป็นเด็กจริงจังขึ้นมาแล้ว ตอนม.5 ผมก็เลยไปซื้อ เป็นแบบว่าเป็นเด็กจริงๆเลยเป็นแบบว่าตอน ตอนเด็กอ่ะเราซื้อเป็นแปลไทยสีหลักมาใช่ไหมตอนเนี้ยผมก็ซื้อเป็นเรียกว่า Starter Deck มา deck แรกที่ผมซื้อจำได้เลยเป็น deck แอนติเกีย เพราะตอนนั้นน่ะดูอาร์คไฟอยู่แล้วแบบไอบอสไอแอนติเกียตัวเบลเลอร์ไอคาออสไซแอนน่ะ มันเป็นแบบว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์แม่งยังโหดผมแบบอยากจัด deck นี้บ้างเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโคตรโหดผมก็เลย ไปซื้อ แบบ starter deck มาแล้วก็ไปซื้อการ์ด แยกมาอีกทีเพื่อจัด เสริมมาก็ได้เป็น deck เรียกได้ว่าเป็น deck แรกที่จัดขึ้นจากการ์ดแท้เลยจากการ์ดญี่ปุ่นแท้เลย ราคาประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นั้นถ้าเกิดรวม sleeve แล้วอะ แล้วสกุลบาทนะ เรียกว่าตอนนั้นคือแบบ <laughs> ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแบบ โคตรเท่เลยคือแบบโห คือกูมีการ์ดแท้อยู่อะกูมีการ์ดแท้อยู่อะแล้วกูเอาไปเล่นในโรงเรียนนะดีนะที่ผมอะไม่ได้เล่นตอน เลิกไม่เขาเรียกว่าผมอะเล่นตอนเลิกเรียนผมไม่ได้เล่นในคาบนะคือตอนเวลาเรียนอะผมไม่ถือการ์ดพวกนี้มาเล่นเด็ดขาดเพราะมันเสี่ยงโดนครูริบ แล้ว โอ้โหการ์ดนี่ราคาสูงมากนะถ้าริบทีคือแบบว่าจบไม่สวยอะ แต่แนะนำมาว่าอย่าไปเล่นในเวลาเรียน ให้เล่นตามเวลาตอนเวลาพักดีกว่ามันดีกว่าเยอะ แล้วก็ตอนม.5 ปลายๆเนี่ย ก็คือตอนม.5 ขึ้นม.6 เนี่ยคือผมก็จำเวลา ไม่ได้แล้วแต่ผมจะบอกคร่าวๆกันตอนนั้น เกมการ์ด Yu-Gi-Oh! Duel Link ก็เข้ามาและด้วยความที่ผมชอบเล่นยูกิด้วยผมก็เลยโหลดมาจนตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่เล่นควบคู่ไปกับ Master Duel แหละ คือตอนม.5 กับม.6 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขมากๆในการเล่นยูกิเพราะตอนนั้นน่ะเรียกได้ว่าเด็กมันเล่นกันค่อนข้างเยอะและผมก็ไปได้รู้จักกับรุ่นพี่ที่เคยแข่งยูกิมารุ่นน้องที่แบบว่าเล่นยูกิด้วยกันรวมกระทั่งแบบรุ่นเพื่อนเอาง่ายๆคือบรรดาแบบว่าพี่น้องพ้องเพื่อนที่รู้จักกันมาในรั้วโรงเรียนเนี่ย ส่วนหนึ่งรู้จักกันมาเพราะการ์ดยูกิเลย จนถึงทุกวันเนี่ยบางคนน่ะผมก็ยังคุยกับเขาติดต่อกับเขาพูดคุยว่าชีวิตช่วงนี้เป็นอะไรยังไงบ้าง จนกระทั่งแบบว่าเข้ามารั้วมหาลัยเนี่ย คือผมเนี่ยตอนนั้นอยู่ประมาณสักปีหนึ่งปีสองเนี่ย ตอนนั้นโควิดยังไม่ระบาดนะผมก็กลับไปแวะเยี่ยม โรงเรียนเก่าผมก็เห็นว่าเฮ้ยยังมีรุ่นน้องแบบเล่นยูกิอยู่เล่นเล่นอะไรอยู่ผมก็ มี deck อยู่ซึ่งตอนนั้นนะผมมี deck ฮีโร่ ด้วยซึ่งเป็น deck ที่แบบว่าคือตอนเด็กอะผมชอบฮีโร่ใช่ไหม คือตอนแบบว่าตอนมต้นอะผมจัดฮีโร่ deck ไว้แต่ว่า ตอนนั้นอะรู้สึกว่ามันยังแบบว่ามันยังไปได้ต่อกว่านี้ไงตอนมปลายผมก็เลยแบบว่าสานฝัน วัยเด็กของตัวเองคือสานฝันมต้นของตัวเองคือจัด deck จัดอะไรขึ้นมาจนเป็น deck ที่เรียกว่า สมบูรณ์เลยในตอนนั้น เป็น deck ฮีโร่แต่ส่วนใหญ่อาจจะเน้นเล่น D ฮีโร่มากกว่าคือตัว D อ่ะเป็นแก่นหลักของ deck แต่ว่ามี E มี V มี M มาผสมด้วยก็กลายเป็น deck ที่เรียกได้ว่าตอนนั้นคือสมบูรณ์แบบก็เล่นเล่นกันสนุกมาก ตั้งแต่ตอนที่ ผม คือ deck เนี่ยคือผมเล่นจริงๆอ่ะเริ่มจากจริงๆคือตอนม .6 นะตอนม .6 แต่ว่าด้วยความที่มันมีการ์ดออกใหม่อะไรออกใหม่ผมก็เอามาผสมกันแบบว่าตามซื้อตามเก็บอะไรจน กระทั่งตอนปีสองเนี่ยก็ยังเล่นอยู่เรียกได้ว่าตอนที่ ตอนอยู่มหาลัยอ่ะ สัปดาห์ไหนอ่ะหรือวันไหนอ่ะที่แบบผมไม่มีเรียนอ่ะหรือว่ามีเรียน หรือว่ามีเรียนเสร็จอ่ะ แบบว่าเรียนครึ่งวันแล้วผมกลับมาที่โรงเรียนทันอ่ะผมก็จะกลับมาเล่นการ์ดยูกิเลย เรียกได้ว่าผมรัก แอนิเมชันรักอนิเมะแล้วก็เกมการ์ดเกมนี้มากถึงแม้จะหัวร้อนบ่อยมือเน่าบ่อยอะไรบ่อยแต่ก็ยังเล่นอยู่ เรียกได้ว่าตอนมัธยมปลายถึงมหาลัยก่อนโควิดระบาดเนี่ย เป็นช่วงที่แบบโคตร happy เลย จนกระทั่งโควิดระบาด แน่นอนว่าโควิดระบาดเนี่ย หลังจากจุดนั้นมาเนี่ย ไอสิ่งที่เรียกว่าเล่นเล่นกัน ตอนแบบว่ากลับมาเล่นหลังจากเรียนมหาลัยเสร็จมันก็ไม่มีแล้วเพราะว่าด้วยความที่ มันเรียนออนไลน์นะ มันก็ แบบหา แบบหาโอกาสเล่นแบบยากมากอะจนตอนนี้คือแบบ แทบไม่ได้กลับไปเล่นที่โรงเรียนเก่าอีกเลยอะ เพราะว่าโควิดอะ แต่ว่าก็มีการพูดคุยกับเพื่อนเก่า รุ่นน้อง ก็คือคุยกับพวกที่แบบรู้จักกันพอยูกิก็มีการคุยกันว่าถามสาวทุกๆเดี๋ยวว่าเออช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างอะครับ จนกระทั่ง Yugioh Master Duel เข้ามาเปิดให้เล่นแบบจริงจัง ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมก็เข้าไปเล่นเพราะว่าผมก็ชื่นชอบยูกินะ ก็เรียกได้ว่า เหมือนแบบสานต่อแบบสิ่งที่แบบผมเคยเล่นไว้ตอนมัธยมถึงมหาลัยเลยว่าตอนมัธยมอ่ะ เราเล่นอะไรยังไงตอนที่เล่น Master Duel อ่ะก็เป็นอย่างนั้นเลย คือถึงแม้ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปอ่ะแต่ความสนุกอ่ะ ก็ยังอยู่ในใจผมอยู่ สนุกปนแบบหัวร้อนบ้างด่าหัวร้อนแบบมือเน่าบ้างมือบลิกบ้างแต่ก็ยังเล่นอยู่ แล้วก็ผมได้มารู้จักกับพี่คนนึง ชื่อว่าพี่ฟูคือพี่คนเนี้ยเป็นคนที่รู้จักกันมาเพราะว่าตามวงไอดอลเหมือนกันก็คือ BNK กับ CGM แต่ว่าที่คุยกันถูกคอมากสุดอะก็คือ ยูกิเนี่ยแหละ ก็คุยกันว่าอ๋อจัด deck อะไรอย่างนี้แบบว่าคุยกันว่า คุยกันแบบว่าจัด deck combo อย่างนี้เอาแบบว่า combo ให้ดู คุยกันว่าแบบว่าเราเล่นกันมาเราไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ก็ แลกเปลี่ยน moment อะไรกันไป จนตอนนี้ก็พี่เขาก็ stream อยู่ที่ช่อง ช่องนี้นะเดี๋ยวผมแปะ warp ไปให้ก็ตามแล้วก็ไปกดติดตามพี่เขากันได้ แล้วก็พี่คนเนี้ยก็ รู้จักกันเพราะว่ายูกิเลยคือถึงแม้ว่าเราจะคุยเกี่ยวกับไอดอลบ้างอะไรบ้างแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ยูกิเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วเผลอๆเนี่ยเรียกได้ว่าจะคุยยูกิมากกว่าพวกนี้เลยซ้ำตอนนี้นะ ก็ เรียกได้ว่าสิ่งที่อาจารย์ คาซูกิ ทาคาฮาชิสร้างสรรค์มาเนี่ย ก็ทำให้ผมได้รู้จักกับ คนแบบมากหน้าหลายตา ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้มารู้จักกับ พี่น้องพ้องเพื่อน จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ผมขออนุญาตแชร์บทความที่มีคนแปลมานะ ที่อาจารย์ได้เขียนไว้ อาจารย์เขาบอกว่ามังงะเรื่องนี้ตีพิมพ์มาได้2 ปีกว่าแล้วครับถึงจะมีการ์ดมีแผ่นเกมออกมามากมายแต่ผมที่ต้องนั่งอยู่บนโต๊ะตลอดเวลาคงไม่สามารถไปดูทุกคนเล่นได้ผมและอยากจะไปดูทุกคนเล่นจังเลยครับถ้าหากว่าคุณสามารถหาเพื่อนเพิ่มขึ้นได้สักคนจาก Yugioh เหมือนกัน ผมคิดว่าผมคิดถูกจริงๆครับที่ได้เขียนมังงะนั่นเป็นสิ่งที่ผมดีใจที่สุดเลยซึ่ง จะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำมานั้น คือตอนเนี้ย ก็เห็นแล้วว่าคนเล่นแบบได้มีคนเล่นยูกิกันทั่วโลกอ่ะคืออาจารย์เป็นคนที่แบบว่า สร้างมิตรภาพให้แบบว่าใครหลายๆคนมารู้จักกันก่อเกิดเป็นมิตรภาพที่ดีขึ้นมา ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับคืออาจารย์ เก่งมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่คือผมคือคลิปเนี่ยผมไม่อยากจะไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากว่าขอบคุณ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 อาจารย์มากๆคือความฝันของผมเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมอ่ะอยากไปเจออาจารย์ตัวจริงสักครั้ง แต่ก็ นั่นแหละยังไงก็ พักผ่อนอย่างสงบครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากๆที่ สร้างมังงะเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้ผมแบบได้รู้จักกับ หลายๆคนได้เพื่อนสนิทได้รู้จักกับพี่ ที่คุยกันถูกปากถูกคอได้รู้จักกับน้อง น้องที่แบบว่าคุยกันเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้องผมจริงๆคือขอบคุณอาจารย์มากๆที่ ทำให้วันเด็กของผมอ่ะเป็นวันเด็กที่สนุกที่สุดเท่าที่ผมมีมาเลยคลิปนี้ก็ขออนุญาตพูดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครมีประสบการณ์อะไร เกี่ยวกับยูกิก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ เอาละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ